ไปเรื่อยๆมันรถขายโอ
มาแล้วครับ คอยดูจะแวะหรือเปล่าครับ คอยดูแกจะแวะไหม <laughs> อะไรครับผม
ร้อยยี่สิบบาท
ทำไมวันนี้ไม่ร่าเริงเลย
ไม่สบายเป็นไข้
ไม่สบาย เป็นอะไรไม่สบาย
เป็นไข้
เป็นไข้ มาจากไหน
จากบ้าน
เพิ่งตื่น
เออ
นอนทั้งวัน
นอนทั้งวันเพิ่งตื่น
อืม สงสัยกินยามั้งเนี่ย
กินยาแล้วมันง่วง
อ๋อ วันนี้มาเอายี่สิบบาท
อืม
สงสัยแกกินยาครับ ยาแก้ อ่า ยาระงับประสาท น่าจะกินยานะครับ ซึมซึมครับวันนี้ซึมซึม ย้อนแสง
เฮ้ย เอามายี่สิบบาทเลย
<laughs> ไปกินยานามัยยัง
แล้ว
กินแล้วนะ
เออ
ใช่ไหม
กินแล้วละ
อืม กินเมื่อตอนไหน
เมื่อสักครู่นี่
เมื่อสักครู่
อืม
อืม กินเมื่อสักครู่ไปตอนไหน ไหนบอกว่าอยู่บ้าน
ไปเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เราไปฉีดยาบำรุงกระดูกเมื่อวานหมอก็ให้ยามากินด้วย
อืม
ยามานวด
ยาบำรุงกระดูก
เออ
เอ๊ะ บำรุงแบบไหน
ฉีดยาบำรุงกระดูก
โอ้ ทำไมมันย้อนแสงเนี่ยวะ
ว่า
ฮะ
เร็ว
เดี๋ยวก่อน
อู้นี่เนาะไอ้คนจืนไม่ได้มันปวดขาเนี่ย
คุยกันก่อนสิ อ๋ออ่ะ นั่งนั่งนั่ง
ยี่เอา
ก็เห็นเดินมาคล่องมากเลยเมื่อกี้
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
เคยเดินโมลัง
โอ
คล่องคลัง
้ เออ
<laughs>
ดี
ร้องเพลงก่อนไหม
เอ
อ่า ไม่ร้องวันนี้อ่ะ กินยาครับ กินยา ไม่รู้กินจริงหรือเปล่าครับ
กินจริงๆกินยาแค่ไม่สองเม็ด
ยาระงับประสาท อันนี้เอาไปซื้ออะไร ฮะ น่ะ น่ะ ปวดขาแล้วจะเดินไปทางโน้นอีก เอา เอา ปวดขาแต่เดินทั้งวัน แกปวดขาแต่แกเดินทั้งวันครับ น่าจะกินยาครับ ดุกดุยนะครับ น่าจะกินยามา ฝากติดตามนักร้องพเนจรด้วยนะครับ ดุกดุย สวัสดีครับ ดูครับ คนปวดขานะครับเนี่ย ปวดขาแต่เดิน เดินตลอดเลยจบอยู่ที่เดิมคือเก่า แกกินน้ำเยอะครับ แต่ละวัน น่าจะหมดหลายถังอยู่ครับ แต่ละวัน ดื่มน้ำทั้งวันนะครับ